คุณผู้ชมไปดูเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะที่โซเชียลเนี่ยรุมประณามกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปติดตามกันนะคะขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะคะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรนะคะเรื่องที่พูดถึงนี้นะคะเป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยก็สนอกสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายของสามีภรรยาของคนในครอบครัวแหละ
ครับ อืม ใช่ครับ ครับ อืม
คือดูแล้วมันโหดร้ายอ่ะ
ครับ
แต่งงานกันมาห้าปีมีลูกแล้วด้วยสามขวบ
อืม
อืม
นะคะแต่ว่าก็ยังเกิดการทะเลาะวิวาทกันอยู่เป็นประจำล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามีเนี่ยนะคะก็ไปทำร้ายร่างกายภรรยาถึงที่ทำงานแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะเธอก็ถูกทำร้ายอีกบ่อยๆครั้งจนเสียชีวิตแต่
ครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยตามกันต่อด้วย
ครับ
ส่วนตำรวจเองก็ตามตัวสามีเนี่ยนะคะมาดำเนินคดีแต่ก็ทราบว่าเป็นคนกว้างขวางแหละ
เนี่ยเป็นจังหวะที่ผู้หญิงอะหนีลงจากรถที่สามีขับนะฮะ
อืม
ค่ะ
เพื่อพยายามที่จะหนีเข้ามาในออฟฟิศตรงนี้
ค่ะ
หาคนให้ช่วย
พอวิ่งเข้ามาก็มีผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะสามีตามมาฉุดกระชากลากถูดึงเธอไปแบบนี้ค่ะ
เนี่ย ครับ
ออกจากที่ทำงานแล้วก็เตะที่ใบหน้าเธอด้วยนะ
นี่คือ โทษนะคะนี่จิกหัวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ แล้วดูนะฮะ จังหวะเตะเข้าไปเนี่ยโอ้
เตะเข้าไปที่หน้า
เป็นความรุนแรงจริง ผู้ชาย ผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเนี่ยนะครับอืม
ค่ะ พอทำร้ายแบบนี้เนี่ยก็ลากตัวเธอขึ้นรถไปแล้วคลิปก็ตัดไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะเพื่อนของหญิงสาวคนนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าสาวที่ถูกทำร้ายก็คือนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจหรือเมย์อายุยี่สิบแปดปีส่วนคลิปที่แชร์กันไปนั้นนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์เก่าเกิดขึ้นเมื่อสี่ห้า
ครับ
เดือนที่แล้วอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีข้อมูลรายงานมาด้วยว่าตอนนี้นะเธอเสียชีวิตแล้วจากการที่ถูกสามีเธอทุบตีนี่แหละแล้วก็บีบคอแต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นนะ
ครับ
คือเธอโดนทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้งเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะจนท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิตทีนี้ทีมข่าวค่ะก็ลงไปที่พื้นที่นะคะก็คือบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านควนอำเภอเมืองสตูลพบกับร่างของนางสาวสุกัญญาอยู่ภายในบ้านนี่แหละค่ะสภาพใบหน้าช้ำมีแผลที่ศีรษะคอนี่เขียวช้ำด้วยแขนขาสะโพกก็มีรอยช้ำซึ่งก็เป็นความบาดเจ็บนะคะที่เกิดขึ้น
ครับ
และญาติญาติเองตอนนี้ก็เตรียมงานศพที่จะทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปสำหรับการเสียชีวิตของนางสาวสุกัญญานั้นนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจสภ.เมืองสตูลก็ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลคลองขุดพอตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุก็พบญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
ครับ
แจ้งว่านายธนพัฒน์สงวนเขียวอายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละทำร้ายร่างกายหลังจากที่มีปากเสียงกันหลังจากที่ทะเลาะวิวาทกันจากนั้นนะคะนายธนพัฒน์ก็ขี่รถจักรยานยนต์พานางสาวสุกัญญานี่แหละไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ครับ ครับ
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยภรรยาถูกทำร้ายมานะ
อืม
อืม
เออไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรยังไงอะค่ะระหว่างที่ทางกู้ภัยเทศบาลคลองขุดมารับนางสาวสุกัญญาคือตอนนั้นเนี่ยเธอไม่มีสติแล้วอะค่ะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจตลอดเวลาด้วยท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิตและนายธนพัฒน์ก็หลบหนีไปนะคะทีนี้ผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางทองหลางลำพองชาติอายุหกสิบปี ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะเล่าถึงเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ด้วย
ครับ
บอกว่าทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาห้าปีละฝ่ายหญิงนี่ถูกฝ่ายชายทำร้ายเป็นประจำเลยค่ะแต่ลูกสาวไม่เคยโต้เถียงไม่เคยอะไรยังไงนะคะจนตอนนี้ลูกชายเนี่ยก็โตแล้วอายุสามขวบนะคะแต่ลูกเขยก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังหาเรื่องมาทะเลาะวิวาทกันอยู่เป็นประจำเลยอะค่ะ
ครับ แล้วก็เปิดเผยนะทะเลาะกันบ่อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกเขยเนี่ยเคยซ้อมลูกสาวของเธอเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาแล้วถึงสองครั้งด้วยนะครับ
โอ้โห
แต่กับน้องนั้นมันตบบ่อยตีบ่อย แต่ว่าในบ้านนั้นมันก็ตีนะแต่ว่าพอรับหลังนั้นก็ไม่รู้มันทำมันยังไงนั่นนะมันก็ไม่รู้เวลาไม่ไม่ต่อหน้ามานั่นมันก็ทำอีกอย่างหนึ่งพอออกไปนอกนั้นไม่รู้มันทำมันยังไงมั่งมันก็ไม่รู้นั่นแหละแต่ถ้ากลับมาทีไรมันช้ำหมดเขียวหมดทั้งตัวเขาไม่เคยบอกอะไรมาเลยเท่าเท่าแต่ร้องพอถามเราเป็นอะไรเขาก็ไม่บอกเขาเท่าแต่ว่าเออไอ้ทนมันตบเขาก็พูดได้แค่นั้นตบตั้งแต่ลูกอยู่ในพุงจนจนนั่นแหละพอพอเขาลูกท้องได้กี่เดือนมันเขาก็โดนจับไงโดนจับอยู่ในไปนั้นพอพอเขาก็ปล่อยออกมานี่ก็ได้นั่นได้เพิ่งไม่ได้เดือนทีนะถ้าเขาไม่เล่นยานั้นเขาก็ดีนะเขารักลูกรักเมียดีมากๆเลยแต่ว่าเขาก็พาลูกพาเมียไปเที่ยวนี่กลับมาเขามันก็พาไปบ่อยนะว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ามันก็มันก็ดีแต่พอเขาไปเสพยาเช่นนั้นน่ะเขาจะเปลี่ยนนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปทันที
นี่ไง
ก็สรุปว่าเท่ากับว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดที่ทางตำรวจของสภ.เมืองสตูลได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายที่บ้านแห่งหนึ่งที่สวนยางพาราเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยพานั่งซ้อนท้ายทั้งทั้งที่เธอเนี่ยสลบแล้ว
ไม่มีสติแล้ว
อืม
ไม่มีสติแล้วนะครับ
อะค่ะ
แถมยังไปเรียกให้คนอื่นมาช่วยทำทีว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายของผู้หญิง
อืม
คือเอาว่า
นะครับ
ทำทีเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ทำอะ
เออนะครับเป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้ตำรวจต้องตามตัวผู้ชายคนนี้
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะตอนนี้ก็ออกหมายจับนายธนพัฒน์แล้วซึ่งตำรวจบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนฝูงเยอะ
เออ ใช่ฮะ
เชื่อว่าน่าจะต้องกบดานอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสตูลนี่แหละ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ธรรมดานะคุณ
อ่าฮะ
เคยก่อคดีมาแล้วสองครั้งคือนอกจากที่จะทำร้ายร่างกายภรรยาเนี่ยนะคะก็ยังเคยก่อคดีลักทรัพย์แล้วก็โดนคดีทำร้ายร่างกายมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อืม
ส่วนตอนนี้นะคะร่างของผู้เสียชีวิตนั้นญาติก็นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อที่จะหาสาเหตุโดยละเอียดอีกครั้ง ก็เป็นข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะที่จะต้องหาข้อมูลประกอบการทำคดีต่อไป
นะครับตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหายังกบดานในพื้นที่สตูนะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนื่องจากผู้ต้องหาอย่างที่คุณสุภานีบอกว่าเป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนฝูงมากและจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดคือเป็นผู้เสพด้วยนะครับนอกจากนี้ในส่วนของศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยญาติยอมให้มีการนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมอนะฮะเพื่อพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาดู